สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 7 เมษายนนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำช่วงกลางวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 1,915 ดอลลาร์ถึง 1,925 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 99.48 ถึง 99.60 จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 33.54 ถึง 33.58 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยมีปัจจัยกดดันหลังจากนางลาแอลเบรนาร์ดหนึ่งในคณะผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเฟดได้สนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและเร่งปรับลดขนาดของงบดุลเพื่อสกัดเงินเฟ้อหนุนดัชนีดอลลาร์พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบ 2 ปีขณะที่ประเด็นวิกฤตในยูเครนยังคงมีความไม่แน่นอนสูงหลังสหรัฐและชาติพันธมิตรจ่อคว่ำบาตรธนาคารการเงินรัสเซียรอบใหม่จากเหตุสังหารหมู่ประชาชนเมืองบูซาแม้รัสเซียปฏิเสธเหตุลงมือสังหารหมู่ก็ตามโดยมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่นะคะจะพุ่งเป้าไปที่ธนาคารและเจ้าหน้าที่ของรัสเซียและห้ามการลงทุนใหม่ในรัสเซียโดยภาพรวมตลาดรอดูทิศทางความชัดเจนของเฟดเนื่องจากทิศทางของเงินเฟ้อที่ยังคงปรับตัวสูงขึ้นภาพรวมราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ในกรอบทั้งนี้หากราคาทองคำหลุดบริเวณ 1,910 ดอลลาร์อีกครั้งจะยืนยันเป็นทิศทางขาลงระยะสั้นนะคะจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,910 ดอลลาร์และ 1,900 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,890 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,940 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,950 ดอลลาร์และ 1,965 ดอลลาร์ตามลำดับสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 7 เมษายนปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 6 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 3 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 7 เมษายนปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 30,500 บาทขายออก 30,600 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,956 บาท 16 สตางค์ขายออก 31,100 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมของวันที่ 6 นะคะราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ